ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ เราจะให้ดูน้องแมวตัวนี้นะ เอามาอาบน้ำเดี๋ยวเราจะเช็ดขี้ตา เช็ดคราบที่ติดอยู่ที่จมูกแบบนี้นะครับ แล้วก็เช็ดบริเวณใบหูให้น้องนะครับ เพื่อที่จะเอาขี้หูสะสมออกนะ น้องจะได้ไม่มีอาการคันหูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดขนบริเวณตรงที่เป็นสังกะตังแล้วก็มีความสกปรกหมักหมมแบบนี้นะครับ เจ้าของบอกว่าน้องไปนอนทับอึหรือว่า อึ เปื้อนก้นหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดแต่งขนบริเวณนี้ให้ด้วยนะครับ เห็นไหม นี่นะ ขนมันเป็นขนที่พันกัน แล้วก็มีความอับชื้นอยู่เยอะเลยนะครับ แล้วก็เริ่มมีผื่นแดงเห็นไหมครับที่ผิวหนังของน้องเนี่ยมีทั้งผื่นแดง แล้วก็มีทั้งขุยผิวหนังนะครับ ซึ่งน่าจะเกิดจากความอับชื้น เพราะว่าสิ่งสกปรกเนี่ยถ้าหมักหมมอยู่เป็นเวลานานๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคผิวหนังได้นะครับนี่เห็นไหม ตรงก้นน้องแบบนี้พี่ช่างก็จะตัดแต่งขนให้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดก้นให้ด้วยนะครับ อาบน้ำแล้วก็สางขนให้แต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้ด้วยนะครับ ขนเท้านี่ถ้าเราไม่ตัดเนี่ยมันจะเดิน น้องแมวจะเดินแล้วลื่นนะครับ เวลาที่เดินบนพื้นกระเบื้อง แล้วก็มันจะเก็บกับความอับชื้นไว้ทำให้เกิดกลิ่นอับ แล้วก็ผื่นแดงผื่นคันได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่ช่างจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยดูแลปรับสภาพผิวหนังและขนนะ น้องจะได้ลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวด้วยนะครับอาบน้ำตัดขนร้าน
ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พี่ช่างตัดเสร็จแล้วเป็นยังไง พี่ช่างจะให้ดูนะครับบริเวณที่เคยเป็นก้อน แล้วก็มีอึมีฉี่นะครับ ที่หมักหมมอยู่ตรงนี้นะพี่ช่างตัดออกให้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ มันก็จะมีลักษณะของการเกิดผื่นแดงอยู่บริเวณนี้แล้วก็ขุยสีดำๆที่ผิวหนังของน้องนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะอาบน้ำให้นะครับ แล้วก็แช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยในการปรับสภาพผิวหนังและขนนะครับ ช่วยลดพวกผื่นแดงผื่นคันลดสิ่งสกปรกพวกนี้ออกให้นะครับ น้องจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังด้วยนะครับ จะตัดเอาก้อนขนที่มันเปื้อนอึเปื้อนฉี่ออกไปแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาน้องไปอาบน้ำกัน ถูให้กับน้องแมวนะครับ เพื่อที่จะเอาสิ่งสกปรกในช่องหูออกนะครับ จะเช็ดจากภายนอกก่อนนะ เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกจากภายนอกเข้าไปในช่องหูของน้องนะครับ แล้วก็เราจะบีบต่อมเหม็นให้ด้วยนะครับพี่ช่างตัดเอาขนที่บริเวณก้นออกให้แล้วนะ อันนี้บีบต่อมเหม็นนะครับ เห็นน้ำเหลืองๆไหมครับ อันนั้นมันมาจากต่อมเหม็นนะ ถ้าเราไม่บีบออกมันจะมีกลิ่นคาวติดตัวน้องนะครับ เราจะบีบให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับ ก็ล้างออกได้เลย ตรงนี้นะครับพี่ช่างจะให้ดูพี่ช่างใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรแช่ให้แล้วนะครับ เพื่อที่จะลดผื่นแดงผื่นคันนะครับลดขุยผิวหนังที่บริเวณจุดนี้นะที่เคยเป็นก้อนสังกะตังเยอะๆนะครับพี่ช่างตัดขนออกให้แล้วแต่มันยังมีผื่นแดงผื่นคันอยู่นะครับพี่ช่างจะแช่ด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรเพื่อที่จะลดผื่นแดงผื่นคันนะครับน้องจะได้มีสุขภาพผิวหนังที่ดีขึ้นครับอาบน้ำตัดขนดูแลสุขภาพผิวหนังและขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวมีบริการรับส่งด้วยครับมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยนะครับนัดหมายจองคิวล่วงหน้าอย่างน้อย1วันครับขอบคุณครับ
หลังจากที่เรา
เสร็จแล้วนะคะ น้องแมวมาอาบน้ำสางขนนะคะ ตัดเล็บเช็ดหูตัดขนเท้าขนท้องขนก้นนะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดู ตอนขัดเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย ขัดออกให้
อันนี้น้องไปนั่งอึทั้งทับอึทับฉี่มาก่อนหน้านี้คือฉี่อึมันหมักหมมบริเวณนี้ อันนี้พี่ช่างตัดออกแล้วก็สางออกให้แล้วนะ มันก็จะยังแดงๆอยู่ บางจุดที่เป็นสังกะตังติดแน่นมันต้องตัดออกเพราะมันสางไม่ได้นะคะ ดังนั้นเจ้าของจะต้องพามาตัดขนบริเวณนี้บ่อยๆ เพื่อที่จะลดการหมักหมมเชื้อโรคบริเวณนี้นะคะ น้องจะได้ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคัน จะได้ไม่เป็นโรคผิวหนังตามมานะคะ
ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวิน พี่ช่างรับหมดนะ บริการรับส่งด้วยนะคะ แต่จะมีเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ค่ารับส่งตามระยะทางนะคะ ส่วนตัวร้านเปิดทุกวันนะ โอเคกลับบ้านได
เห็นไหมถ้าหมักหมมนานๆมันก็แดงๆแบบนี้เห็นไหมคะ
้
อย่าปล่อยให้หมักหมมนานๆเด้อ นี่เดี๋ยวจะ
บ้านได้
ตัดออกให้เยอะๆเลย
<laughs> กลับบ้านได้ค่ะ